الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون اللهم فصل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فيا أيها المسلمون اتقوا الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون قال الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم وهو أصدق القائلين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا صدق الله العظيم الحمد لله ขอน้อมสรรเสริญแด่เอกองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระผู้อภิบาลแห่งสากลโลก ขอบคุณต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์ทรงเตาฟิกและฮิดายะห์ ให้พวกเราได้มีโอกาสมาสู่ภารกิจของการละหมาดวันศุกร์ในวันนี้ วันนี้พี่น้องที่รักของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เป็นอีกวาระและโอกาสหนึ่งที่ผมได้มีโอกาสมาเยี่ยมพี่น้องหมู่เกมชาวบ้านบางมาเล่า ในนามกุตบะห์สัญจรของคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดภูเก็ต ซึ่งก็เคยได้มาเยี่ยม พี่น้องแล้วนะครับหลายปีที่ผ่านมา วันนี้มีโอกาสมาพบกับพี่น้องชาวบ้านบางมะเหลาอีกครั้งหนึ่ง พี่น้องครับเนื้อหาสาระของกุตบะห์ในวันนี้ ผมอยากจะนำเสนอ หัวข้อที่เกี่ยวข้องกับ หัวใจที่มันมีโรค หัวใจเป็นอวัยวะที่มีความสำคัญอย่างยิ่งในร่างกายของมนุษย์ พฤติกรรมที่แสดงออกมา ไม่ว่าจะดีหรือร้าย หัวใจคือผู้บัญชาการ ดังนั้นอิสลามเล็งเห็นความสำคัญของหัวใจ โดยผ่านคำดำรัสของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน อัลลอฮ์ได้แจกแจง เรื่องของหัวใจในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน หลายอายะห์ เช่นเดียวกัน ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนบีเอง ก็ได้ วจนะก็ได้สอนต่อบรรดาซอฮาบะห์ ในเรื่องของหัวใจ หลายหะดีษเช่นเดียวกัน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงดำรัสในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานในซูเราะห์อัลบากอเราะห์ อายะห์ที่10 อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม ฟีกุลูบิฮิมมะรดุฟะซาดะฮุมุลลอฮุมะรฎอ อัลลอฮ์ได้ทรงดำรัสว่าในหัวใจของพวกเขานั้นมีโรค ในหัวใจของพวกเขานั้นมีโรค ดังนั้นอัลลอฮ์ จึงได้ทรงเพิ่มโรคนั้นให้มากขึ้น นี่คือหัวใจที่เราทุกคนจะต้องดูแล ให้หัวใจของเรามีความมั่นคง ในอีมาน ให้หัวใจของเราคิดแต่สิ่งที่ดีงาม แต่ถ้าหากหัวใจของเรามีสิ่งที่ไม่ดี แน่นอนสิ่งที่ไม่ดีเหล่านั้นพี่น้องครับมันเป็นโรคหนึ่งทางใจ เมื่อเรามีโรคในหัวใจเช่นโรคอิจฉาริษยา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะเพิ่ม ในหัวใจนั้น ให้มันทวีความรุนแรงยิ่งขึ้น พี่น้องที่รักครับ อีกสักอายะห์หนึ่งพี่น้อง ที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ทรงแจกแจงไว้ ในเรื่องของหัวใจ และได้ทรงย้ำเตือนไว้ว่า อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม ฟะวัยลุลลิลกาซิยะติกุลูบุฮุม มินซิกริลลาห์อุลาอิกะฟีดอลาลิมมุบีน ดังนั้นความวิบัติความหายนะ จงประสบแด่ผู้ที่หัวใจของพวกเขาแข็งกระด้าง พี่น้องครับนี่คือหัวใจที่แข็งกระด้าง ความหายนะจะมาสู้กับบรรดาหัวใจแบบนี้พี่น้องครับ หัวใจที่หันเหออกจากทางนำ หัวใจที่ไม่รับเรื่องของศาสนา หัวใจที่ไม่มีการเชื่อมโยงการคิดถึง คำสั่งของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา หัวใจแบบนี้พี่น้องครับคือหัวใจที่มีโรค วันนี้ให้เราสังเกตตัวเราเองพี่น้อง เราขี้คลานไหมเราเบื่อหน่ายไหม กับคำสั่งของอัลลอฮ์ นั่นตรวจทานตัวเราเอง ไม่ต้องไปตรวจคนอื่น เราชอบไหมพี่น้องครับที่จะได้ยินเสียงอาซาน เราชอบไหมที่จะมาตามคำเรียกร้องของอัลลอฮ์มาสู่ภารกิจของการละหมาดวันศุกร์ เรารู้สึกดีใจไหมในการมาเยือนของเดือนรอมฎอน เรามีเนียตมีเจตนาหรือไม่เข้าไปฮัดกันดึงๆเราอยากไปกับเขาด้วย เรามีเนียตหรือไม่พี่น้องครับถ้าเรา มีซะกาตเราจะจ่ายถ้าเราไม่มีซะกาตเราก็จะจ่ายซอดากอฮ์ หัวใจแบบนี้คือหัวใจที่ไม่มีโรคแต่ถ้าหากว่าความคิดของเราตรงกันข้ามพี่น้องครับ แน่นอนให้เราตั้งข้อสังเกตว่าหัวใจของเรามีโรคแล้ว ให้เรารีบรักษาโดยด่วนพี่น้องครับ พอเราได้บอกว่าดังนั้นความวิบัติจงประสบแด่หัวใจของ ผู้ที่แข็งกระด้างต่อการรำลึกถึงอัลลอฮ์ พี่น้อง คนที่หัวใจแข็งกระด้างพี่น้องครับเขาจะไม่มีการรำลึกถึงอัลลอฮ์เลย เขาจะดันทุรังไปเรื่อย นะครับ ไม่คิดถึงเรื่องอาคิเราะห์ เขาจะปั๊มแต่เรื่องดุนยาชนเหล่านี้แหละอยู่ในการหลงผิดที่ชัดเจน นี่คืออายะห์อัลกุรอานพี่น้องครับที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงดำรัสไว้หลายๆอายะห์วันนี้ผมมาฝากพี่น้องเพียง3อายะห์ อีกอายะห์หนึ่งพี่น้องครับ วะละกัดซะเราะนาลิยะฮันนะมะกะซีรัมมินัลญินวัลอินส์ และแน่นอนเราได้บังเกิด ได้สร้างขึ้นมาสำหรับนรกยะฮันนัม อัลลอฮ์ว่าอย่างนั้นพี่น้องครับ อัลลอฮ์ได้สร้างได้บังเกิดมานรกยะฮันนัม ซึ่งจำนวนมากมายเหลือเกินจากยินที่ไม่เข้ายา พี่น้องครับ ยินที่ไม่ใช่ยินอิสลาม ยินที่ฝ่าฝืนอัลลอฮ์ มากมายเหลือเกินจากหมู่ของยินและมนุษย์ จะอยู่ในนรกยะฮันนัม เพราะอะไรพี่น้องครับ อัลลอฮ์ไม่ได้จับมนุษย์จับยินใส่นรกเปล่าๆใส่เฉยๆใส่ตามอำเภอใจใส่โดยไม่มีเหตุผล ไอ้นั่นไม่ใช่วิธีของอัลลอฮ์ สาเหตุอะไรพี่น้องครับที่ยินมากมายมนุษย์มากมายเหลือเกินถูกจับใส่นรกยะฮันนัมนั้น ลาฮุมกูลูบ ลายัฟกอฮูนบิฮา สาเหตุ โดยที่พวกเขามีหัวใจซึ่งพวกเขาไม่ใช้มันทำความเข้าใจ รู้นี่คือภารกิจที่อัลลอฮ์ใช้ทำเป็นไม่รู้ มีตาแต่มองไม่เห็นมีหูแต่ไม่ได้ยิน ทำหูถั่วลม พี่น้องครับ มนุษย์จำพวกนี้ ยินจำพวกนี้แหละ มากมายเหลือเกินที่ถูกจับใส่ในนรกยะฮันนัม พี่น้องที่รักของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่คือสามอายะห์จากพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานรู้สึกว่ามันเผ็ด รู้สึกว่ามันร้อนรู้สึกว่ามันน่ากลัว วันนี้ถ้าหากเราไม่รักษาไม่ดูแลหัวใจ อย่างที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม จากท่านนุมานบินบาชีรรอฎิยัลลอฮุอันฮุมาลาวะ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าพึงทราบเถิดในร่างกายเรานั้นมีก้อนเนื้ออยู่ก้อนหนึ่ง ถ้าก้อนเนื้อนั้นดี พฤติกรรมที่ออกมาแสดงออกมานั้นมันดีไปด้วย แต่ถ้าก้อนเนื้อก้อนนั้นไม่เข้าเหลืองแล้ว มันไม่ดีแล้ว พฤติกรรมที่ออกมา มันก็จะไม่ได้เหลืองไปด้วย ก้อนเนื้อก้อนนั้นก็คือหัวใจ พี่น้องที่รักครับเวลามันจำกัดเรื่องนี้แล่งได้เป็นวันพี่น้อง แต่ด้วยกับภารกิจของพี่น้องที่รีบเร่งมาสู่การละหมาดวันศุกร์ และมีภารกิจที่จะ ไปแสวงหา ประกอบสัมมาอาชีพ สุดท้ายของคุตบะห์ ในวันนี้พี่น้องครับ อยากจะบอกกับพี่น้องว่า หัวใจนั้นแบ่งได้สามประเภท ประเภทที่หนึ่งกอลบุลซาลิมหัวใจ ที่บริสุทธิ์ ทำอย่างไรพี่น้องครับให้เรากลับไปสู่อัลลอฮ์ด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์ อุลามะบอกว่า ให้อัลลอฮ์รับสักวักตูหนึ่งของเราในไม่ยัง มันยังยากพี่น้องครับ ไม่ยังเป็นพันวักตูแต่ไม่ยังที่จะมีคุณภาพสักวักตูหนึ่งมันหาได้ยาก ซอดากอเป็นล้านเป็นแสน แต่ซอดากอด้วยความบริสุทธิ์ใจสักบาทหนึ่งพี่น้องครับมันหายาก ไปฮัจญ์เป็น10 หนพี่น้องครับไปฮัจญ์ด้วยความอิคลาสไม่ได้โชว์ว่ารวยนั้นมันก็ยากเหมือนกัน เห็นไหมพี่น้องครับกลับไปหาอัลลอฮ์อย่างไรกอลบุลซาลีม ด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์นี่หัวใจประเภทที่หนึ่ง หัวใจประเภทที่สองอย่าให้เป็นพนันพี่น้องครับ กอลบุลมัยยิตหัวใจที่มืดบอด แหลงไม่หมดวันนี้ กอลบุลซาลีมก็ไม่ได้แหลงหัวใจที่มืดบอดก็ไม่ได้แหลง วันนี้แหลงหัวข้อเดียวคือ กอลบุลมารีด หัวใจที่มีโรคพี่น้องครับ ดังนั้นท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนบีได้สอนบรรดาซอฮาบะห์เป็นประจำและนบีกล่าวดุอานี้เป็นประจำ ผมคิดว่าพี่น้องคงได้ยินประจำเหมือนกัน และอยากให้พี่น้องทุกท่านบรรจุดุอานี้ ทุกๆครั้ง ที่พี่น้องมีการขอดุอา บรรจุดุอานี้ไว้ใน การดุอาของเราทุกครั้งพี่น้องครับนบีได้สอนเราว่ายามุกัลลิบันกุลูบ โอ้อัลลอฮ์ผู้ทรงพลิกผันหัวใจ ยามุกัลลิบันกุลูบ โอ้อัลลอฮ์พระผู้ทรงพลิกผันหัวใจซับบิตกอลบีอาลาดีนิก ขอพระองค์ทรงทำให้หัวใจของข้าพระองค์อยู่ในศาสนาของพระองค์ด้วยเถิด ทำอย่างไรพี่น้องครับ บั้นปลายของเรา ให้เรามีศาสนาติดตัวกลับไปหาอัลลอฮ์เหมือนอย่างที่เรา มาต้นทางเรามามีศาสนา ถ้าหากบั้นปลายเรากลับไปไม่มีศาสนาถือว่าเป็นความล้มเหลวอย่างสิ้นเชิง ทำอย่างไรพี่น้องครับให้บั้นปลายของเรามีศาสนาเหมือนอย่างต้นทางที่เรามีศาสนา นะครับคุตบะห์ในวันนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยวมีการมายังมาญาติพี่น้องครับให้พี่น้องช่วยกันมายังมาญาติด้วย ได้บุญเถอะครับภูเขาอูฮุดนะครับในการที่เรา รวมกันมายังยานาซะนะครับอินชาอัลลอฮ์ในโอกาสต่อไปเราคงจะมี โอกาสได้พบกันอามีนยาร็อบบัลอาลามีนอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีมบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อินนาอะฏอยนากัลเกาซัรฟะศ็อลลิลิร็อบบิกะวันฮัรอินนะชานิอะกะฮุวัลอับตัร บารักัลลอฮุลีวะละกุมวะลิซาลิลมุสลิมีนฟัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะ